คุณคอยใคร กราบเคารพพ่อครูครับ เมื่อเช้าฟังรายการท่านฟ้าไทย มีอา ที่ทำอาหารให้เด็กๆตอนเย็นบอกว่า ทำแล้วใครก็กินได้ นะไม่ได้ทำให้เด็กกินอย่างเดียว ผู้ใหญ่ก็กินได้ ผมนี่โล่งอกเลยครับ เพราะถ้าผมไปอยู่บ้านราชแล้วนะผมจะได้ไม่ต้องปรับตัวกินมื้อเช้ากับกลางวันให้ยุ่งยาก ตกเย็นผมก็ไปกินกับพวกเด็กๆเหมือนกับที่ใช้ชีวิตปกติแบบเดิม กินมื้อเดียวสบายเลยครับ เขาจะกินมื้อเย็นมื้อเดียว หรือเขาจะกินมื้อเช้ามื้อเดียวคนเนี้ย ก็มื้อกินมื้อเดียวสบายเลยครับเพราะเช้าถึงเย็นผมจะได้ทำงานได้เต็มที่อ๋อ ตื่นเช้ามาไม่กินข้าวกินน้ำบ่ายกลางวันก็ไม่กินไปกินเย็นมื้อเดียว โอ้มีอย่างนี้ด้วยเนาะ นะ เหมือนใช้ชีวิตเหมือนเดิมที่ใช้ชีวิตทุกวันนี้ครับมอทีวีเขาใช้อย่างนี้อยู่แล้วจะทำจะพยายามหาเวลาเพื่อทำตามที่เคยสัญญาไว้ว่าจะไปช่วยงานบรรราชหนึ่งเดือนครับ อ้าวยินดีต้อนรับ วันที่สิบหกมกราคมวันครูขอกราบขอบพระคุณพ่อครู ที่สั่งสอน ชี้ทางให้เดินตามสมาธิชี้แนะ ทางธรรมให้ดำรงชีวิตแบบคนจน จนผมพ้นบ่วงโลกีหมดโลภหมดหลงใช้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะครับ โอ้โห หมดโลภหมดหลงเลยนะ หมด คือพูดไป ง่ายๆไม่ได้กำหนดหมายว่ามันละเอียดละออลึกซึ้งเท่าไหร่ คำว่าหมดนี่ก็คงจะหมดลดไปบ้างคือคำว่าลด นะลดโลภลดหลงอะไรไปได้บ้าง ใช้ชีวิตง่ายเยอะครับ นะ ก็ ถ้าเผื่อว่าหมดจริงก็ง่ายแน่นอน หมดโลภหมดหลงใช้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะครับใช่ คำสอนพระพุทธเจ้านี่จริง หมดความโลภหมดความหลง นะเป็นชีวิตที่สบาย นะอยู่ในโลกโดยโดยเฉพาะทุกวันนี้เนี่ย สังคมมนุษย์ คนไทย โดยเฉพาะคนไทยยุคนี้ มันมีสังคม ชาวอโศกมีสังคมสาธารณโภคี ชาวชาวสังคมสังคมคนที่ หมดโลภหมดหลงหมดหมดโลภหมดโกรธหมดหลงได้เลย นะโกรธนะควรจะหมดก่อน โลภเนี่ยมันจะยืดยาดกว่า นะโกรธเนี่ยมันง่ายกว่า หมดโกรธหมดโลภหมดหลงแล้ว นี่แหละคือจุดหมายปลายทางของความเป็นมนุษย์ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ ว่าท่านตรัสรู้ว่าท่านเกิดมาไม่รู้กี่ชาติกี่ชาติแต่ก็เรียนรู้เรื่องคน เรียนรู้เรื่องสังคมมนุษย์ เรื่องอื่นๆนะจะเป็นเรื่องอะไรท่านก็เรียนอยู่บ้างแต่เห็นสุดท้ายแล้วท่านก็เห็นว่าไม่มีอะไรสำคัญ ในความเป็นมนุษย์ที่เกิดมาแล้วไม่มีอะไรสำคัญเท่าการเรียนรู้ ความโลภโกรธหลงนี่แล้วละลดสิ่งนี้ให้หมด เมื่อสิ่งนี้หมดคุณจะอยู่กับโลกเขาหรือคุณจะเกิดกับโลกไปอีก เช่น จบเป็นอรหันต์แล้วตายก็จะเกิดมาอีก ก็เป็นหลักประกันเลย เป็นหลักประกันชีวิตเลยว่าเกิดมาชาติหน้าๆหน้าๆจะมีก็ เกิดมาปั๊บเนี่ยมันจะมีลิงลมอมกระพองบ้างไปตามโลกเขาถูกโลกเขาครอบงำบ้างนิดหน่อย โลภโกรธหลงเนี่ยเหมือนมีแต่มันไม่มีมันถูกโลก ฉาบฉาบพอกแล้วก็เป็นไปตามเขาบ้าง ตาม ตามจริงอาตมาเกิดมาชาตินี้ก็มี ช่วงแรกๆพระพุทธเจ้าเองแท้ๆทุกพระองค์ ก็เหมือนมีโลภโกรธหลงมีกามมี ราคะมีปฏิฆะมีอะไรไปตามโลกหลงหลงไปตามโลกไปบ้าง มันก็เป็นสัจจะนะเสร็จแล้วเมื่อ จิตวิญญาณของตัวเองตื่นเต็มเป็นตัวเองเต็มที่แล้ว สัจจะที่ตัวเองเคยมีมาแล้วเคยสะสมมาได้เคยปฏิบัติประพฤติมา เป็นของตนเองแล้ว นะสยังอภิญญา เป็นของตนเองเป็นความอภิญญาหรือความรู้แบบพุทธเนี่ย โลกุตรธรรมมันได้แล้ว มันก็จะขึ้นมา เป็นตัวเอง นะ แล้วเราก็จะมีชีวิตที่จะรู้ดีเลยว่าไอ้ความที่ไม่มีโลภโกรธหลงนะ มันเป็นคนประเสริฐอย่างไร นะมันเป็นคนประเสริฐ คนไม่รู้ก็ก็ไม่รู้ก็ก็ดีเป็นดีหาว่าบ้าด้วย แต่คนรู้แล้วเขาก็จะโอ้โหยกย่องบูชาเคารพ เหมือนพวกคุณนี่เข้าใจดีในเรื่องของคุณธรรมโลกุตระ จึงมาพบอาตมาและก็ไม่ได้รับรู้ความจริงเข้ามาคบคบค้าสมาคมคบ สัตบุรุษให้บริบูรณ์ ได้ฟังสัจธรรมที่บริบูรณ์ ศรัทธา ก็บริบูรณ์ ศรัทธาบริบูรณ์ก็โยนิโสมนสิการบริบูรณ์ไปตามลำดับ นะมีสติสัมปชัญญะบริบูรณ์สำรวมอินทรีย์บริบูรณ์ นะ สุจริตสามก็บริบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆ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 นะความเป็นวิชาความเป็นวิมุตติ ความเป็นโพชฌงค์เจ็ดความเป็น สติปัฏฐานสี่โพชฌงค์เจ็ดก็บริบูรณ์ไปจบ วิชาวิมุตติไปตามอาหารสูตรนะ ซึ่งเป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วก็ ตั้งหลักเกณฑ์อะไรอะไรไว้ให้แก่เราได้ตรวจสอบได้ปฏิบัติประพฤติตาม คำสอนต่างๆผู้เรียนรู้ดีๆปฏิบัติดีๆก็ได้รับผล การได้รับผลแล้วก็ มันเป็นผลที่ตัวเองและก็เป็นผลต่อสังคม เมื่อสังคมมีคน ที่ได้รับการบรรลุธรรม มีการบรรลุธรรมที่จริง สังคมก็เป็นอย่างสังคมชาวโศกเราเนี่ย เป็นสังคมที่ง่ายสบาย ไม่ต้องผู้บริหาร ผู้ปกครอง ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย นะสบายเป็นมนุษย์ นะเป็นพลเมืองที่มีประโยชน์คุณค่าต่อสังคมต่อมนุษยชาติ ไม่เป็นภาระ ไม่เป็นภาระของใคร นะนอกจากภาระหะเวปัญจขันตาภาระของตนเอง ที่มีขันธ์ห้าก็ดูแลมันไป แล้วก็ มีเวลาอื่นๆ เราก็จะช่วยคนอื่นเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นเป็นอย่างยิ่งจนกระทั่งมาถึงขั้นเป็นคนจน เป็นคนไม่ต้องมีเงินทอง ไม่ต้องสะสมเงินเลยเป็นสังคมสาธารณโภคีอย่างที่เราเป็นได้เนี่ย ไม่ต้องมีเงินเลยวันๆนะเราก็อยู่กับสังคมไปมีอยู่มีกินมีใช้ นะ ทำงานก็แต่เต็มที่ นะมีเหตุปัจจัยมีเครื่องไม้เครื่องมือมีเครื่องใช้จะทำงาน สมบูรณ์บริบูรณ์ นะ มันเป็นวิธีการที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วเอามาปฏิบัติจนกระทั่งเกิดผลเนี่ย เห็นจริงไหม นะ ซึ่งมันเห็นจริง ทางสังคมโลกเขาก็อยากให้คน มาเป็นอย่างที่เราเป็นเนี่ย มาเป็นได้อย่างที่เราเป็นได้เนี่ย เขาอยากให้เราเป็น แต่เขาไม่ค่อยเข้าใจลึกซึ้งละเอียดและเขาก็ไม่รู้วิธีการ ของพระพุทธเจ้าดีแม้เป็นชาวพุทธ ชาวเทวนิยมชาวตะวันตกตะวัน ทาง ยุโรปทางเทวนิยมทั้งหลาย เขาไม่มีศาสนาพุทธนะ เขาจะไม่รู้จักเลย ว่าโอ้คนชนิดนี้มีด้วยเหรอในโลก เขานึกไม่ออกหรอก นึกไม่ออก อย่าว่าจะนึกออกเลยบอกยังไม่ค่อยเข้าใจเลยไม่ค่อยรู้เลย เช่นเราบอกว่าเราจะมาเป็นคนจน พวกเรานี่เป็นคนจนมาสมัครใจมาเป็นคนจน เขาก็จะฟัง ศาสนาเรานี่สอนเราเป็นคนจน แล้วก็เป็นได้ เป็นยังไงคนจนมันก็ตายเลย อยู่ไง มาเป็นคนรับใช้ ซึ่งจริงๆในสังคมเขาก็พูดนักการเมืองเนี่ยโอ้มาเลือกเราไปเราจะได้มาเป็นคนรับใช้สังคมมาจับรับใช้ประชาชน เขาก็พูดนะแต่มันก็เผินๆนะมันไม่ลึกซึ้ง ลึกซึ้งคือมาเป็นจริงๆเลย มาเป็นผู้รับใช้จริงๆเลย ของพระเจ้านี่แหละเป็นนักการเมืองสุดยอด เป็นคนรับใช้ประชาชน รับใช้ประชาชน อย่างพวกเรานี่แต่ละคนเนี่ย วันๆก็ทำงานกินอยู่พอใช้ เสร็จแล้วก็ ใช้มีแรงงาน มีผลผลิต ที่เป็นชิ้นเป็นอัน ไม่ว่าจะเป็น เกษตรกร ชาวไร่ชาวนาชาวสวนก็มีผลผลิตเป็นอย่างนั้น หรือจะเป็นช่าง ในสิ่งที่จำเป็นต้องทำ ช่าง ทำไม้กวาด ยกตัวอย่างง่ายๆ ก็ทำไม้กวาดขึ้นมาก็แจกจ่ายกันไปใช้ ช่างทำมันโน่นนี้ได้ขึ้นมาดีจนกระทั่งกลายเป็นช่าง ทาง โลกเขาอะ เป็นช่างเหล็กช่างไม้ช่าง เครื่องช่างอะไรอะไรจนกระทั่งช่าง เนี่ยเป็นอย่างพวกเราก็มีก็เป็น ก็ทำ ในสิ่งที่เราจะต้องใช้ จนกระทั่งเป็น ด้านการศึกษาด้านสื่อสาร ด้านอะไรอะไรต่างๆที่เป็นประโยชน์ ในมนุษยชาติ แล้วก็เป็นแล้วก็ไม่เห็นจะต้องขึ้นกับเงิน อย่างพวกเราเนี่ย มีทุกช่างมีทุกงานอย่างที่ว่ามาผ่านๆมาไกลๆอย่างที่โลกเขา มีแต่บางอย่างที่เขาไปเป็นกันแต่เราไม่ไปเป็น ไปเป็น ช่างชงเหล้า ไปไปเป็นช่าง อะไร ตัดผ้าเสื้อเชแฟชั่นหลอกล่อคน ไปเป็นช่างปรุงแต่งลิปสติกไปเป็นช่างอะไรโลกโลกเขาเจอเยอะแยะไป แล้วได้เงินทองสูงๆนะนะได้เงินทองแพงๆด้วยมากๆเลย เราไม่ไม่ได้เสียเวลาไม่ได้ไปเป็นอย่างนั้น นี่แหละคือเศรษฐศาสตร์ที่จะเจริญ คือเราไม่เอาเวลาแรงงานทุนรอน เวลาแรงงานทุนรอน เอาไปใช้กับไอ้งานไร้สาระ มอมเมาด้วย ไร้สาระและมอมเมาทำให้สูญเสีย ความเป็นคนสูญเสียพฤติการสังคม ซึ่งเป็นตรงข้ามกับความเข้าใจของโลกเขาเขายิ่งปรุงแต่งเขายิ่งโอ้โหแค่เสื้อผ้านี่ก็ตัดมาหลอกล่อกัน แฟชั่นราคาแพงอะไรไตร สูญเสียมากเลยแล้วโง่ลงด้วย เพราะพวกที่ หลงแฟชั่นก็คือโง่ตามถูกหลอกลวงกระเป๋า ซื้อแล้วซื้ออีกใส่ตู้ไว้ใส่ตู้ไว้ใส่ตู้ไว้ ไม่รู้จะโง่ไปถึงไหน อ่า แต่แล้วก็ทนหาเงินไป ให้เขามันจะไม่ทันสังคมไม่ต้องมันจะไม่ อะไรเลย แต่ทันสังคมไม่ เป็นหน้าเป็นตาอะไรแบบที่เขาเป็นกัน พวกเราปฏิบัติธรรมเสร็จแล้วสิ่งเหล่านี้มันหายไปเลยไหม มันไม่เห็นเป็นความสำคัญอะไรเลยนอกจากไม่เห็นเป็นความสำคัญแล้วเห็นเป็นความโง่ รู้สึกว่าตัวเองเคยโง่มาไหม ไอ้ที่ถามนี่ เชื่อว่าจริงอย่างที่อาตมาพูดหรือเปล่าโง่จริงหรือเปล่า เออ ไปด่าเขานะ อาตมาไม่ได้ชวนคุณด่าเขานะ <laughs> ร่วมวงด่าเขานะเนี่ย <laughs> ตำหนินั่นเองคือเห็นว่าอันสิ่งนั้นมันไม่ควรจะไปนิยม ไปเป็นไปมี นะเกิดมาก็ชีวิตหนึ่งก็เวลาเท่ากัน เวลาล่วงไป กำลังแรงงานกับคนแต่ละคนแต่ละคนก็มีพอๆกันนะ เป็นหนุ่มเป็นสาวก็แรงงานก็เต็มที่ อายุมากหน่อยก็แรงงานลดไปบ้าง อะไรพวกนี้มันก็เป็นธรรมดาธรรมชาติ ทีแล้วเราก็ทำงานเกิดมาก็ทำการงานทำกรรมกิริยาต่างๆเป็นสัมมาอาชีพสัมมากัมมันตะ สัมมาวาจาสัมมาสังกัปปะ ที่พระเจ้าสรุปรวมไว้หมดละ สัมมาก็คือ ทำอย่างดีอย่าง ชอบแล้วดีแล้ว ถูกต้องแล้วสมควรแล้ว จนกระทั่งถึงขีดว่า มันก็ ไม่มีปัญหาแล้ว วันวันหนึ่ง ชีวิตของเราก็ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของเราก็ ทำอะไรไป เป็นคุณค่าประโยชน์ ถ้าคุณทำงานเสร็จ มีผลผลิต มีผลผลิตขึ้นมาเป็นต้น และคุณก็ โฆษณาผลผลิตว่าโอ้โหนี่กินได้ใครไม่ได้กิน อันนี้แล้วนี่เหาะได้เลยนะ ก็ขายราคาให้แพงๆจะเจริญจะประเสริฐ จะ สวยงามจะหล่อจะอะไรก็แล้วแต่ที่จะ ยกแบบโลกโลกที่คนเขาอยากเป็นอยากมีอยากได้ ตามประสาคนโลกโลกอะ ที่นิยมกัน ก็ว่าไป หลอกกันไป โฆษณาให้คนเข้าใจหลงเชื่อถือ จะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงจะช่วยอะไรได้บ้างไม่ได้บ้างก็แล้วแต่ แล้วก็ขายคนนิยมก็ยกตั้งราคาแพงขึ้น ก็เอาเปรียบเอารัดกันไป แต่พวกเราเข้าใจธรรมะแล้วเนี่ย เราสร้างอย่างนี้เราก็สร้าง ถ้าเราจำเป็นจะต้องขายเพื่อได้เงินมาเพื่อเอาไปซื้อสิ่งอื่นที่เราเองเราจำเป็นเหมือนกัน เราก็ต้องใช้บ้างเราก็ต้องแลกเอาเงินมามาเป็นตัวแลกเงินคือธนบัตรเนี่ย แทนไอ้สิ่งนี้แล้วก็จะได้ไปซื้อสิ่งที่เราจำเป็นบ้างอื่นๆเราก็ทำบ้าง ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปขี้โลภเอากำไรเอาสะสมเอาเปรียบเอารัดอะไรไป โลกเป็นเศรษฐศาสตร์เป็นเศรษฐกิจที่สบายมากเลยคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นเศรษฐศาสตร์ในตัว ไม่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ได้ มีการมีทาน มีเสียสละ แจกจ่ายเจือจานเกื้อกูลผู้อื่น มันจบในเรื่องของการอยู่ในสังคมการบริหารสังคม การทำให้สังคม เป็นไปอยู่ดีไม่ว่าจะเรียกด้านเศรษฐศาสตร์เรียกภาษาศัพท์อย่างโกโก้ เรียกว่ารัฐศาสตร์ เรียกว่าสังคมศาสตร์ หรืออะไรศาสตร์อีกก็ตามแต่ที่เป็นเฉพาะเรื่องเฉพาะงานวิศวกรรมศาสตร์ กสิกรรมศาสตร์ สื่อสาร มวลชนที่เรียกอะไรศาสตร์ล่ะ นิเทศศาสตร์อะไรศาสตร์ก็ตั้งชื่อขึ้นมาเรียกโกโก้เก๋ๆไปได้เยอะแยะ นะ มันก็ เพื่อมารับใช้ ตัวเราก็ได้อาศัย ใช้สอยกินอยู่มีชีวิต มารับใช้ มวลชนประชาชนไป นะ นี่เป็นสัจจะ นะเป็นสัจจะ นะ